Come on. โอเค
Mm, waiting you are.
Yeah.
Finish left, left now.
Yeah. สวัสดีค่ะ Good afternoon นะคะ Welcome to my channel นะคะ วันนี้เรามา make เรามาทำทริปกันเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ท่าเรือประแสปากน้ำนะคะ วันนี้เราพาเด็กๆ พาครอบครัวมา ล่องเรือนะคะ เรือหางยาว เรายังไม่แน่ใจว่าราคาตอนนี้กับราคาจากเมื่อก่อนจะแตกต่างไหม เมื่อก่อนก็จะค่าบัตรต่อคนคนละหนึ่งร้อยแต่ตอนนี้เราไม่แน่ใจราคาขึ้นไหมหลังจากที่โควิดนะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินดูค่ะว่าราคาจะเท่าไหร่นะคะ กระไดมอน
G'day.
<laughs> Where is that? Where this area?
I don't know.
ปะแส
Prase,
ประแส
like in the swamp.
Yeah.
We call swamp.
Yeah.
A mini tree, yeah.
Yep.
Good.
Yeah.
Can take this way that way.
โอเค สวยมากอยู่สิ
Last time we come mud. Mud everywhere. Too much mud. You need to be careful some of this uh not you need to be careful. You you go down, you break your leg, okay?
Yeah. โอเค
What?
มี
It's going or what?
Yep. โอเค
Some girl. You know some girl.
มา โอเค
What?
ไม่เป็นไรเราก็ตอนเราค่อยถ่ายใหม่ตอนขาขามาก็ได้
เหนื่อยไหม
อย่าสีสวยไหม
Hmm?
ตอนนี้เราก็นั่งอยู่บนเรือแล้วนะคะ นี่ท่าน้ำประแส
Oh, what?
มด
We go, okay. You finished over. Go back now.
สวยมากนะคะ
Do it, mate.
อ้าว ไม่
What did you do?
นั่งหัวเรือได้นะ
เนี่ยเราเห็นเป็นเสาๆนะคะ ตรงตรงน้ำเนี่ย เขาเขาเลี้ยงหอยนะคะ เขาเลี้ยงหอยนางรม นะคะ สวยมาก แล้วตรงนู้นนะคะ เหมือนกันเหรอคะ สวยมาก โซนนู้นก็เหมือนกันนะคะ เลี้ยงหอยนางรมนะคะ สวยมาก ดูสิ ดูสิเพื่อนๆ ธรรมชาติสวยงามมากเลย ถ้ามีเวลาก็ อย่าลืมพาครอบครัวมาเที่ยวนะคะ มาพักผ่อน อันนี้เขาเรียกน้ำอะไรคะ
อะไรครับ
อันนี้เขาเรียกน้ำอะไร
น้ำทะเลครับ
น้ำทะเล น้ำกร่อยอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
น้ำเค็มครับ
อ๋อ เป็นน้ำเค็ม น้ำทะเลนะคะ สวยมาก ไปใกล้ๆหน่อยก็ได้ค่ะ อยากถ่ายรูป เดี๋ยว we will make the เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันตรงนี้นะคะ We will make the picture น้องเคย ล่องยังคลองแสบผู้แสบผู้
Found forever.
Yeah, make the picture there. You want to make picture ไหมส่วนในตัวนี้นะคะ ที่เป็นกำแพงกำแพงนี่นะคะ ก็คือ ป้องกันคลื่นน้ำนะคะ น้ำทะเลสาบนะคะ สวยงามมาก ของทะเล
อ่าว่าจะ ถ่าย
You worry about camera or, or your mum?
ฮะ
เฮ้ยแม่สวยเอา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 มือถือออก
One two three ชัด โอเค ตรงนี้นะคะ เราก็ล่องเรือมาเที่ยวแถว อ่า น้อง น้อง น้องเคยล่องยังคลองแสมผู้นะคะ หรือเรียกอีกอย่างก็คือทะเลไหมกุ้งใช่ไหมคะ แถวนี้เขาก็จะเลี้ยงเอ่อหอยนางรมนะคะที่บอกว่า ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์มาก ก็จะเป็นต้นไม้ป่าชายเลน และช่วงไหนที่ว่าน้ำมันลงอะคะพี่
อะไรครับ
มีช่วงน้ำลง
อะไร
น้ำลง
ครับน้ำน้ำกำลังลง
ช่วงไหน มี อ๋อ ช่วงนี้ก็คือน้ำกำลังขึ้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาเที่ยวก็ให้รีบมานะคะ ก่อนที่น้ำจะลง พอน้ำลงตรงนี้ก็จะเป็นน้ำป่าชายเลนหนูเคยมาเมื่อก่อนตอนที่น้ำมันยังไม่เยอะขนาดนี้
ครับ
แล้วน้ำมันลงมันแห้ง
ครับ
นะแล้วคนเขาก็จะมาหาหอยกัน
น้ำลงก็จะ ครับ เนี่ยพอน้ำแห้ง
หอยปูอะไรอย่างเงี้ย
น้ำแห้งเขาก็มาหาหอยกันครับ หาปู ถ้าปูข้ามขาก็ต้องมาหน้าจะลมเย็นๆมา ข้ามขาครับ
ปูได้ อันนี้ก็หอยนะคะ ใช้งอกหอย
ครับ ครับ เป็นหอยพวงครับ หอยพวงแล้วก็เอาไปแขวนแขวนไว้ครับ
สวยมาก เดี๋ยว we will go stop there one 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 station and we go out there take a selfie right.
เห็นข้าวเห็นข้าวชัดเลยครับ
อืม
ไม่มีคนอยู่ครับบ้านหลังนี้
เหมือนรอบเหมือนเหมือนเคยมารอบนึงเขาไม่ให้ขึ้นตรงนี้
โอ้ตอนนั้นเขาจะมาอยู่ช่วงนั้นอ่ะ
อ๋อ
เขาเอาของขึ้นมาเต็มเลย
อืม
แล้ว
เจ้าของบ้านจะอยู่
ครับเขาจะมาอยู่จะมาขายกาแฟ
อ๋อ
แล้วเลยกรมป่าไม้เขารู้เขา เขาไม่ให้มาอยู่
อ๋อ
เพราะมันเป็นที่ของหลวง
เออที่
ตรงนี้มันอยู่ในป่าโดยเฉพาะ
ถ้ามีแบบเป็นร้านเนอะที่แบบบรรยากาศดีเลยเนาะ
ใช่บรรยากาศดีครับ
เป็นกาแฟกาแฟ
งั้นเขาขนของมาเขาเอา เอาปูนเอาอะไรมาปิดเกลี้ยงครับ
อืม เดี๋ยวดูด้านในนะคะ
ไม่มีอะไรครับ โล่งๆแบบว่า
มีทีวี นี่ก็แอบมานอนได้นะ ถ้าไม่กลัวน่ะ
หมอปลาก็ลงไปข้างล่างนั่นไม่รู้ต้นมะขามต้นไหนก็ไม่รู้มันจะมีต้นมะขามอยู่ต้น
อืม
หมอปลาเขามากลางคืนอ่ะ
อืม
อ๋อ แสดงว่าต้องมีใน YouTube ให้ดูใช่ไหมครับ
มีครับมี
Looking back or you're swimming back?
อืม
Huh?
ตอนนี้เราก็
Maybe swim back. Huh?
มาชมบ้านร้อยปีเป็นที่เรียบร้อยนะคะ บ้านปากคลองร้อยปีนะคะ เป็นบ้านไลฟ์สไตล์แบบ old style Thai people stay and living like this นะคะ ต่อไปสถานีต่อไปเราก็ สถานีต่อไปคืออะไรคะ
บางคนเขาก็เห็นบางคนเขาไม่เห็นผมไม่เคยเห็น
โอเค we go next station
มาลง
go down
อ่าเหยียบกลางๆอ่า
อืมค่อยๆลูก
เหยียบไปกลางๆก็เลย
ค่อยๆ go first มอน
เออเหยียบกลางๆเลย
โอเค โอเคไปไปต่อนะคะ
No.
สถานีต่อไป สวยไหมมอน Beautiful.
Nature.
And after that we go up there, make the picture. Okay. You remember we have come there one time. But before we walk, we not have sit the boat.
Mm.
Yeah, I make that.
Amazing, huh?
Yeah.
Amazing how they can grow like that.
Yeah.
You know, when you see under the grass, they look like this underneath the dirt. And you heal. If you heal, have mushroom head. Huh?
Have head.
Head look on the tree. Many heads.
Yeah.
Dark.
Look same the in the movie.
Yep.
ปะโอเค Keep walk. ทุ่งโปร่งทอง สวยงามมากม่อน
Huh?
สวยงามอ่ะ มานะคะเพื่อนๆ นี่เลย เช็คอินที่ทุ่งโปร่งทองระยองฮินะคะ นี่เราก็เดินมาถึงตรงจุดชมวิวของทุ่งโปร่งทองเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คอินกันแล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่กันนะคะ เป็นจุดที่เช็คอินเซลฟี่สวยงามมากนะคะ ถ้ามาตรงนี้แล้วพลาดไม่ได้นะคะ สวยมาก beautiful สวยสมชื่อเลยอะ
ยืนด้วยกันดิ
มาไซมอนค่ะ
สองสามโอ้โหเชียงใหม่เวอร์
เชียงใหม่เวอร์
Chiang Mai.
ฮะเชียงใหม่
เชียงใหม่เวอร์ โอเค เวอร์ก็เวอร์เลย
I have Chiang Mai and Rayong.
เออใช่ไหมงั้นแสดงว่าเราเดินไปได้อีกเนี่ยไปไหมลองไปก่อน ขึ้นข้างบนเลยลูกไปะนี่เราขึ้นมาเซลฟี่ตรงจุดข้างบนกันนะคะตรึบตรึบตรึบไซมอน you see something? You see something? อ่ะ ไม่เอาตรงนี้ก็ได้ ตอนนี้เราก็ล่องเรือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ Finish trip for today นะคะ อันนี้ก็เป็นเวลาตอนเย็นแล้วนะคะ นี้ก็ จบทริปแล้วนะคะ ทริปที่ปากน้ำประแสนะคะ วันนี้เราก็นั่งเรือเที่ยวเนาะไซมอนเนาะ about one hour นะ
Yeah, more. I think more.
about one hour or
More, more. Because we stay there, looked around.
yes yep
Mangrove.
ก็จะมีจุดเซลฟี่นะคะ เช็คอินต่างๆ ตามสถานที่จุดต่างๆนะคะ หอยนางรมเซลฟี่หอยนางรมนะคะ ตรงจุดที่เขา เพาะแล้วก็เลี้ยงหอยนางรมนะคะ make the shell ใช่ไหม farm shell เนาะ
Mm.
and after that มีจุดชมวิวอยู่ที่หนึ่งก็เป็นบ้านโบราณนะคะ บ้านเก่าร้อยปีนะคะ เก่าดั้งเดิมของคนไทยยุคสมัยก่อนที่เขาอาศัยอยู่ณที่นี่ที่ตรงนี้นะคะ แต่ตอนนี้ก็เข้าไปอยู่อาศัยไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าเป็นเขตสงวนของ ของราชการนะคะ ของราชการเขา ก็เลยต้องปล่อยให้รกร้างไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็ เราก็จะไปหาอะไรทานนะคะ หาอะไรทาน วันนี้เราก็จะกินซีฟู้ดสักหน่อยวันนี้ เราจะไปร้านอาหาร Fishing Park นะคะ แต่เราไม่แน่ใจว่าร้านอาหารเขาจะเปิดหรือเปล่า ก็เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆเรามีเวลาก็แวะมาเที่ยวนะคะ ปากน้ำประแส จุดชมวิว มันก็จะมีอีกที่หนึ่งนะคะ เรือรบนะคะ เรือรบประแส เรือเก่าเรือโบราณสมัยก่อนที่ว่าใช้ออกรบนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลานะคะ เวลาอาหารค่ำพอดีค่ะ เกือบจะห้าโมงละ อีกสิบนาทีห้าโมงนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงก็ขอให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ขอให้ enjoy your day นะคะ enjoy your evening day นะคะ with your family เดี๋ยวเราจะอัปเดต อาหารมื้อค่ำ ดินเนอร์ให้ดูอีกทีนะคะ ว่าวันนี้เราทานอะไรกันนะคะ อัปเดต for you later นะคะ enjoy.
Mm. Make a boat to the fishing trawler, mate.
Yeah.
วิวสวยมาก
Hmm?
วิวสวยมากที่ Fishing Park นะคะ วาสนา Fishing นะคะ วิวสวยงามมากค่ะ เวลาตอนเย็นนะคะ สวยไหมไปสวยมาก night time อะวิดีโอ night time สวยมาก ชัดมาก
Him. Finally him.
อิ่ม
Him a little bit. Sad?
บรรยากาศวาสนาฟิชชิ่งนะคะ ยามเย็นค่ำนะคะ สวยมาก ตอนนี้ก็ดนตรีกำลังเริ่มมานะคะ